และนี่ก็คือ Magnum Gold Limited Edition ดื่มด่ำล้ำค่าดั่งทองนะคะ ซึ่งเป็นไอศครีมที่คนทั่วโลกต่างพูดถึง ก็ได้มาถึงเมืองไทยแล้วตามคำเรียกร้อง พร้อมกับการเปิดตัวอย่างเป็นทาง Magnum คนใหม่ คุณใหม่ดาวิกาในชุดราตรีที่ทำจากทองคำแท้ ซึ่งรังสรรค์โดยฝีมือของดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก ส่งตรงจากฮอลลีวูดด้วยแผ่นทองคำแท้กว่า 10,000 แผ่น มูลค่ากว่า 45 ล้านบาทค่ะ
ไม่
ขณะนี้นะคะที่บริเวณจอด้านบนของเรานะคะก็กำลังมีการถ่ายทอดสดภาพมาจากทั้ง 3 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เอง ที่สุราษฎร์ธานีเองนะคะหรือว่าที่อุดรธานีเองที่กำลังชิมความอร่อยฟินของ Magnum Gold พร้อมกันทั่วทั้งประเทศ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้ค่ะ ทุกท่านก็สามารถเก็บภาพแห่งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของการฟิน Magnum Gold พร้อมกันทั่ว
สมกับความเป็นแมกนัมจริงๆค่ะชุดนี้
ค่ะนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ค่ะเราก็คงจะได้เห็นนะคะว่านอกจากชุดที่มีความสวยงามกันแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ดูคุณสองคนเป็นปลื้มมากเป็นพิเศษนั่นก็คือ หลังจากที่คุณได้มีการ toast Magnum Gold กันไป และคุณได้มีการฟินกันไป หน้าคุณฟินมันบ่งบอกออกมาทางสายตามากๆ รู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างกับ Magnum Gold ใหม่ล่าสุดของเราในวันนี้คะ
ก็ รอมาตั้งนานแล้วฮะ
ค่ะ
ผมก็แบบเอ๊ะทำไมไม่เอาเข้ามาสักที <laughs> แต่ผมกล้าไม่ใช่กล้าพูดผมขอพูดเลยแล้วกันว่า อันนี้คือแมกนัมโปรดของผม มันพรีเมียมจริง ๆ แล้วผมชอบ ไอ้ที่มัน double dip มาก
ค่ะ
คือจริงๆกับผมชอบไอ้ตัวคลาสสิกใช่ไหมฮะอันนี้มันก็แบบพรีเมียมขึ้นไปจากตัวคลาสสิกคือ
วันนี้ได้ยินเสียงกรอบแล้วก็หวานหอม ฟินค่ะ
คือหลายคนบอกว่านี่ขนาดแบบคือคุณบรรยายเนี่ยกัดไปมันกรึบกรับอะไรกันสักขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นความฟินแบบเต็มๆแบบเต็มที่ดิฉันจะให้ทั้งคู่ทั้ง King of Magnum และ Queen of Magnum คนใหม่ของเราได้มีโอกาสในการทานกันอีกสักครั้งหนึ่งบนเวทีมาพิสูจน์กันว่าเวลาที่เขาทานกันแล้วเขาฟินเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงกันบ้างโอ๊ยเดี๋ยวคุณอนันดาคะคุณมาถึงปุ๊บคุณอย่างนั้นเลยเหรอคะคือดิฉันกำลังจะบอกไงว่าอยากจะให้คุณฟินเนี่ยคือไม่ใช่ตัวใครตัวมันต่างคนต่างฟินในเมื่อวันนี้เนี่ยคุณมายืนเคียงข้างสุภาพสตรีสาวสวยกันสักขนาดนี้ดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสป้อน Queen of Magnum กันนิดนึง
อ๋อ เห็นไหมผมบอกแล้วไงอาชีพผมมันลำบากลำบาก
นี่มันเป็นความหนักใจเลยใช่ไหม
หนักใจมากเลย
เหรอไหนๆก็จะหนักใจอันลองดูกันแล้วกันนะคะว่า ความอร่อยของ Magnum Gold ในวันนี้เป็นยังไงบ้างทำไมใครจะป้อนใครก่อนดีคะฮะ คุณใหม่คะคุณพร้อมที่จะทานแท่งเดิมที่เมื่อกี้คุณอนันดาเขามี
พี่อนันดาแกล้งหนูทำไมคะ
อ้าวทำไมแล้ว
อ่ะลองดูอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าฟินกันขนาดไหนสำหรับ Magnum Gold ใหม่ล่าสุดนะคะ เราจะมาดูท่าในการท่าป้อนของเขานี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ ท่าป้อนนี่ไม่ธรรมดากันเหลือเกินค่ะสำหรับไอศครีมแมกนัมนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย Magnum Gold Fever สร้างสถิติความฟินมาแล้ว 30 ประเทศทั่วโลกและถือว่าเป็นไอศครีมช็อกโกแลตเบลเยียมแท้ค่ะ ที่มีการนำไปเคลือบ 2 ชั้น ชั้นแรกค่ะเป็นช็อกโกแลตเบลเยียมโกลด์ส่วนชั้นที่
ขวามานิดนึงขวาครับ
2 เป็นช็อกโกแลตเบลเยียม milk นะคะและเนื้อไอศครีมวานิลาสอดไส้ด้วยซอส
ต่อยมองขวาหน่อย ขวาขวามาขวามา
sea salt caramel ค่ะต้องบอกว่ายิ่งกินยิ่งฟินนะคะ
จ่ายนี่นะโอเคกัดเลยจ้ะกัดเลย
โอ้โห
กัดแมกนัมนะ
ค่ะกัดให้โดนแมกนัมนะคะอย่ากัดมือคนป้อนนะคะ ซึ่งบรรยากาศความฟินแบบนี้แน่นอนค่ะส่งตรงถึงมือฟินแฟนทุกคนอย่างแน่นอน และก็จะมีการจำหน่ายถึงเพียงแค่เดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ6 เดือนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะพิเศษขนาดนี้ก็ได้ทำ6 เดือนเท่านั้นเองนะคะคุณอนันดา แหม่ เพื่อนๆหลายๆท่านบอกว่าขอภาพเพิ่มเติมได้ไหม จัดกันไปค่ะตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งประวัติศาสตร์นะคะอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งเลยจริงๆ
1 2 3 1 2 3ตอนนี้จ้า